ห้า รถยนต์ไฟฟ้าที่อาจจะเข้าไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ มีตัวไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ Chery Omoda ห้า อี วี ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะนำเข้าจากประเทศจีน เป็นรถ เอส ยู วี ค่ะ มาจากเครือ Chery International ค่ะ ตัวนี้ค่ะ สเปครถที่จะเข้ามาจัดจำหน่ายที่ประเทศไทยนะคะ เป็นรุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ เข้าพวงมาลัยขวามาจัดจำหน่ายค่ะ สำหรับดีไซน์นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้ารูปตัว X ไฟ Daytime Running Light ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ล้ออัลลอย สิบแปด นิ้ว ให้ที่เก็บของค่อนข้างเยอะเลย ห้องโดยสารวัสดุค่อนข้างดีเลย เน้นกลุ่มวัยรุ่นใช้งานง่ายค่ะ ให้อารมณ์รถยุโรป พร้อมจอแบบ Dual Screen ยี่สิบสี่จุดหก นิ้ว ต่อกัน สอง จอ กล้องรอบคัน ระบบเสียงจากโซนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ มอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลวัตต์ ระยะทางสูงสุด ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลา เจ็ดจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับราคาคาดการณ์นะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนค่ะ มาดูที่ Neta X กันบ้างนะคะ ตัวที่สองของเราเลย เราอาจจะได้ยินชื่อ Neta V มาแล้ว แต่ตัวนี้นะคะเป็น ซี เอส ยู วี ค่ะ แล้วก็ออกแบบดีไซน์มาเหมือน Neta S สำหรับตัวนี้นะคะ ดีไซน์มาใหญ่กว่า Atto สาม เลยค่ะ โดดเด่นด้วยหน้าจอกลางใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว จอเรือนไมล์ แปดจุดเก้า นิ้ว คนขับรถธรรมดาน่าจะชอบเลยค่ะ และมีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ด้วย ทั้งภายนอกและภายใน ภายในตัวรถนะคะ มีความโฉบเฉี่ยว พร้อมกับอัปเดตฟีเจอร์ต่างๆเลยค่ะ มีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกัน สำหรับ Neta X นะคะ คาดว่ามาประมาณต้นไตรมาสที่สอง ของปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ส่วนฟีเจอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะมีมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ หกสิบแปด กิโลวัตต์ค่ะ ระยะทาง ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ส่วนราคาคาดการณ์นะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า แสนบาทค่ะ มาดูตัวที่สามกันบ้างนะคะ เป็น Tesla Model Y Minor Change ค่ะ ตัวนี้นะคะ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้เผยโฉมในประเทศจีนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะนำเข้าไทยมาด้วย ในส่วนที่มีการปรับใหม่นะคะ ก็จะเป็นล้อ สิบเก้า นิ้วค่ะ ตัวเก่าจะเป็นสีเทานะคะ ส่วนตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีดำค่ะภายในห้องโดยสารนะคะ เวอร์ชันจีน เขาจะมีการปรับปรุงไฟส่องสว่าง Ambient Light สองร้อยห้าสิบหก สี ตกแต่งแคชบอร์ดใหม่ ปรับอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย เหลือ ห้าจุดเก้า วิ คือลดลง หนึ่ง วินั่นเองค่ะ คาดว่าจะจัดจำหน่ายช่วงต้นปี แต่ต้องรอค่ายคอนเฟิร์มอีกทีค่ะ ในส่วนของราคานะคะ คาดว่าจะใกล้เคียงเดิมค่ะ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านถึง สอง ล้านบาทค่ะ มาดูตัวต่อไปนะคะ เป็น Avatr สิบเอ็ด ค่ะ ตัวนี้เป็น เอส ยู วี นะคะ ทรงคูเป้ จะมีการปรับปรุงใหม่ทั้งเรือนร่างเลยค่ะ จะมีไฟ แอล อี ดี หน้าหลังนะคะ และตัวนี้นะคะ ไม่ต้องการกระจังหน้าเพื่อนำกระแสลมไปค่ะ ระบายความร้อนกันชนหน้าออกแบบให้ดูเป็นช่องลมแบบแกล้งๆ ขนาดของตัวถังนะคะ ใกล้เคียงเดียวกับ Audi คิว แปด สำหรับรุ่น Avatr สิบเอ็ด นะคะ จะมี สี่ รุ่นด้วยกันรุ่นแรกค่ะ เป็นมอเตอร์เดี่ยว มอเตอร์ไฟฟ้านะคะ อยู่ที่ ส มร้อยสิบสาม แรงม้าค่ะ แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่สูงสุด เก้าสิบ กิโลวัตต์ วิ่งได้ หกร้อยสามสิบ กิโลเมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน หกจุดหก วิ เร็วสูงสุดได้ สองร้อย กิโลเมตรเลยค่ะ มาที่รุ่น standard กันบ้างนะคะ มอเตอร์คู่ ตัวนี้ค่ะกำลังจะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ เก้าสิบ กิโลวัตต์ ระยะทางสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ภายใน สามจุดเก้าแปด วิค่ะ มาดูที่มอเตอร์คู่กันบ้างค่ะ Long Range ตัวนี้นะคะกำลังอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แบตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์ ระยะทางได้ เจ็ดร้อย กิโลเมตรเลยค่ะ ระยะ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะคะ ภายใน สี่จุดห้า วิค่ะ ราคาคาดการณ์นะคะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทค่ะ คาดว่ามาทำการตลาดไทยในช่วงกลางปีค่ะ ไอโต เอ็ม เก้า หัวเว่ยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น เอส ยู วี ที่มีเรือธงมาจากหัวเว่ยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะมี หก ที่นั่งด้วยกันค่ะ ไอโตมีจัดจำหน่ายมา สอง รุ่นนะคะ รุ่น อี อาร์ อี วี และรุ่น อี วี ค่ะ ต้องบอกว่าหัวเว่ยนะคะ จะดูแลเรื่องซอฟต์แวร์มากกว่า เป็นรถไฟฟ้าซีดานค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าทึบ ไฟหน้าสามเหลี่ยมมนๆนะคะ เชื่อมแถบ แอล อี ดี Daylight เพิ่มช่องอากาศกันชนหน้าหลังคา two-tone ค่ะ มีราวหลังคาที่เปิดประตูนะคะ จะยืดหดได้แล้วก็ราบไปกับตัวรถเลย แอล อี ดี ไฟท้ายจะลากเชื่อมกันสองฝั่ง ดีไซน์สวยโดดเด่นค่ะ และยังใส่ข้อความเล็กๆนะคะ ไปยังไฟท้ายได้ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ได้นะคะ โดยแสดงเป็นรูปหรือวิดีโอข้อความได้นะคะ มีระบบช่วยเหลือการขับขี่สำหรับความจุตัวนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์ วิ่งได้ระยะสูงสุด หกร้อยสามสิบ กิโลเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สี่จุดสาม วิ ให้กำลัง สามร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ มาพร้อมแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ส่วนราคาที่เข้าในประเทศจีนนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองล้านสามแสนสามหมื่น บาทค่ะ แต่เราก็ต้องรอ confirm อีกทีนะคะ ว่าในราคาที่เข้าไทยจะประมาณเท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะอะตอมก็ได้คัดสรรเลือก ห้า รุ่นที่รถไฟฟ้าอาจจะเข้าในปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้แล้วค่ะ ใครที่สนใจตัวไหนนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ กับช่องเสียบปลั๊ก บ๊ายบาย